ประจวบคำประภา ที่แงะ ก้มกราบเยมุกด้วย ก้มกราบงามๆสามเทียเลยนี่ อุ้ยสร้างประจวบคำประภาผู้เดียว แล้ว เที่ยวไปเกียร์เขามึงอยู่หั่น แล้วจะไปนอกใจมึงได้ยังไง อยู่ซื่อ บอกป้าชอบอยู่ซื่อเรื่องนี้ ก้มกราบเล่าสามเทื่อ บ่ต้องไปซ้ำกันแล้วเฮ็ดเล่นนะมึงบอกว่านะมึงไม่มีลมพัน มึงคิดว่ามึงเป็นไผคู่มือเลย มึงอย่านะเอาไม้พิรมพรขึ้นมานะมันคิดว่ามันคุมพวกนี้อยู่ได้ไง มึงคิดว่ามึงจะอยู่เหรอรุ่นนี้ อยู่ลูกอะอยู่ลูกสไนเปอร์ไหมล่ะถ้าเขาจะล่อมึงอะมึงอย่านะมึง กราบดีๆสามเทื่อนะ อ่าละ วันนี้กูไปซื้อยากูทิ้งบัตรนะ นี่บัตรข่อยขย่ำข่อยไปจ่าย โทรนำไปเลย แล้วบอกข่อยว่ารับโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าข่อยเป็นหนี้ค่ามอไซค์ แค่นั้น อย่ามัว